ไอ้บอกผมเพื่อนหน่อย
ไปหาซื้อกบบ่
เออหาซื้อกบเพื่อนไปเลี้ยงกบไปสองสามบออยู่
กินเป็นตะกบนี่วะ
เออของสอบ
พี่นิกรเพิ่นมาเบิ่งหมู่เพิ่นเลี้ยงกบไว้จ้ะ หาเมนูกบอยู่แล้วนี่ก่อน <laughs> คนมากินกบนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ตามมาเบิ่งเพิ่นรณรงค์ให้ บ้านพักปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงของกินจ้ะเพื่อประหยัดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเต็มเลยนี่ นี่จ้ะ
นั่นนั่น นั่นพี่
นี่จ้ะเลี้ยงง่ายๆเนาะ มันสิกระโดดออกบ่ให้พี่แบบนี้
บอนี่เดี๋ยวเขามีอยู่นี่ผมนี่พุ่ง นี่อยู่นอก
มันคือเขียดตะปาดแต่ต้นน้องพี่ <laughs> อ้าวมันคือมีปองออก แสดงว่ามันขาดบ่
บอเขาหยิบ หูอยู่
นี่อีกชุดหนึ่งได้จ้ะนี่ มันเลี้ยงไว้จะเห็นบ่เราแสงแดดมันสะท้อนเนาะ
อันนี้บอแรกเขา
นี่หัวสลอนอยู่สงสัยต้องคืนนี้มันโดดได้เลยเนาะ
บ่ได้โดดบ่ปัง ไปอีก
บ่นี่โตบ่ได้ใหญ่จ้ะ
อันนี้ ยังบ่ถึงเดือน
บ้านพักเพิ่นรณรงค์ให้ปลูกผักปลูกของกินนะจ๊ะอันไหนเฮ็ดได้เพื่อ save ค่าใช้จ่ายนะจ๊ะก็ดีกันนะจ๊ะ นี่ก็เลี้ยงไก่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ผู้เพิ่นขยันเพิ่นก็เลี้ยงทุกอย่างนะเลี้ยงกบเลี้ยงไก่ ปลูก ชะอมนะจ๊ะเนาะ นี่ก็ไก่เพิ่นเลี้ยงไว้ นี่ก็ไก่มันก็เลี้ยงไว้พันธุ์นี้ยังคือขนหลายแต่บ่ฮ้อนบ่เนาะขนหลายหลายนี่จ้ะ <laughs> มาอยู่ประเทศไทยบ่ฮ้อนบ่ขนหลายนี่ <laughs> นี่จ้ะนะฮักนะฮักจ้ะ เอิ้นพันธุ์นี้ยังมันนี่ไก่ ขนหลายเห็นแต่ต่างประเทศเพิ่นเลี้ยงกันเนาะจ้ะเนาะ อันไก่เมืองหนาวเพิ่นนะจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพิ่นเลี้ยงใบ3-4บ่อเพิ่นจ้ะเพิ่น น่าสิหลายอยู่เนาะนี่ก็พันหนึ่งเนาะ เอ้ยบ่แม่นนี่ก็รุ่นหนึ่งเขาเอิ้นรุ่นเนาะ พามาเบิ่งกบจ้ะเพื่อนๆมองบ้านพักเพิ่นเลี้ยงกันนี่จ้ะ โอ้เติบหนึ่งอยู่เนาะนี่พะนี่รุ่นหนึ่งมั้งนี่รุ่นกำลังเป็นบ่าวเนาะจ้ะเนาะ จ้ะนะรุ่นกำลังเป็นบ่าวจ้ะนี่ รุ่นพ่อพันธุ์อีกก็อยู่อีกบ่อหนึ่งนะจ๊ะ ที่ผ้าเบิงอัน บ่อแรกนั่นเป็นรุ่นน้อยนี่รุ่นกลางๆนะรุ่นกำลังเป็นบ่าวนะจ๊ะ นี่ เติบหนึ่งอยู่จ้ะเนาะโอ้ยเนาะ จ้ะ อันนี้รุ่นกำลังเป็นบ่าวจ้ะ จับ ถึงให้แน่กองสิรุ่น จ้านี่ค่ะอีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้านี่รุ่นขายได้แล้วเนาะจ้านี่ รุ่นกลางๆเอ้ยรุ่นใหญ่
ง่ายสุดแล้ว
นี่รุ่นใหญ่สุดพอพันธุ์แล้วจ้ะนี่ โอ้เพิ่นขยันเนาะเพิ่นเลี้ยงไว้กี่บ่อวันหนึ่ง
สี่ขอกสี่บอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกบ่อ
ห้าบอ หกบอ
หกบ่อจ้ะเพิ่นเลี้ยงไว้เนาะจ้ะเนาะ
โอเคโอเค
อันนี้ก็รุ่นน้อยเนาะจ้ะเนาะนี่รุ่นน้อยจ้ะ นี่รุ่นน้อย
นี่บริไทยน้ำ
อันนี้เพิ่นไม่ได้ทายน้ำด้วยจ้ะนี่ธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่จ้ะ เนาะ ต่อไปเกษียณไปอยู่บ้านก็สิเลี้ยงพอได้กินคือกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่ เลี้ยงจักบ่อหนึ่งนี่จ้ะ
นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวจริง
นี่จ้ะ
พ่อแม่ อ๋อนี่บ่อเล็กนี่ นี่ไงตัวผู้ตัวเมียอุ้ยมันแน่นเกินไป
ไอ้บ่อนู้นเห็นไหมทีแรกก็เป็นหมื่นเลย
เออ เขาบอกว่ามันแน่นเกินไปเราแนะนำให้มันทำบ่อแบบนี้ไง เพราะว่ามันใส่ท่อเล็ก
โอ้ยนี่
แล้วมัน100 กว่าตัว200 ตัว
แสดงว่ามันกัดกันนะคะมันเป็นแผลนะ มัน
มันสัตว์พวกนี้มันเป็นสัตว์แต่มันกินเนื้อเหมือนกัน
อ๋อคล้ายๆว่าใครแข็งแรงก็อยู่รอดนะเนาะ
มัน ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็ก
มันจะกินตัวเล็กกว่า
อันนี้กี่เดือนแล้วแทนเนี่ย
อันนี้เรามาขออนุญาตถ่ายทำเจ้าของเขาอนุญาตแล้วนะคะ
เจ้าของฟาร์มเขาอยู่ใกล้
เจ้าของฟาร์มกบเสียแทน <laughs> ทำทุกอย่าง
ไหนว่าเมื่อวานนี้เราก็ขับออกไปตลาดเนาะ มาดูในไลน์เห็นลงไลน์
จ้ะ น้องมาดูไว้นะคะเผื่อวันหน้าเกษียณอายุกลับไปอยู่บ้านก็จะเผื่อได้เลี้ยงสักบ่อหนึ่งจ้ะ
ไอ
<laughs> โครงการระยะยาวจะเลี้ยงกบ
หายยัง
พอเดินได้แล้ว
อยู่ไหน
ไปฉีดยามาแล้ว
ในเผื่อวันข้างหน้าเกษียณอายุงานก็จะ เผื่อจะทำบ่อนะคะ บ่อเลี้ยงไว้เนาะ นี่รุ่นนี้กำลังแบบ เหมือนกบนาที่บ้านเลยตัวเท่านี้ อันนี้พ่อพันธุ์นะคะ ตัวใหญ่มาก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาแยกไว้จ้ะนี่ อันนี้ก็อยู่ด้วยกันก็กัดกันเนาะ นู่นพ่อพันธุ์ โหตัวบึ้มเลย นะจ๊ะพ่อพันธุ์ ตัวใหญ่บึ้มเลย นี่คู่หนึ่งจ้ะ ที่บ่อที่เขาเลี้ยงอยู่3 4 5 6บ่อเนี่ยเขาซื้อมาครั้งแรก เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อแล้วเขาเพาะพันธุ์เองนะคะ ก็ดีเนาะ นี่จะตัวใหญ่มากเลย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จ้ะ ตัวขนาดนี้ขายได้แล้วจ้ะ ถ้าคนก็ชอบกินตัวใหญ่เนาะ ที่เอาไปยำจ้ะ เอาไปยำไป ที่ตลาดเขาขายกันก็ไซส์นี้จ้ะ เพื่อนคนนี้เขาขยันจะเลี้ยงทุกอย่างไก่ก็เลี้ยงกบก็เลี้ยง ดีนะเขาไม่เลี้ยงปลาอีก <laughs> รุ่นนี้กำลังเป็นหนุ่มจ้ะ รุ่นนี้กำลังเป็นหนุ่ม ไอ้น้ำอาจจะสีนี้นะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาไม่สบายก็เลยยังไม่ได้ถ่ายน้ำจ้ะ บ่อนี้จะแน่นไปนิดนึงจ้ะ ที่จริงถ้าแยกออกไปหน่อย แยกไปอีกบ่อหนึ่งได้เลยนะคะ เป็น2บ่อนะ เพราะดูจำนวนมากมาก มากอยู่พอสมควรเลยจ้ะ อย่างนั้นคลิปนี้น้องก็ฝาก หน่อยนะคะ น้องพามาชมบ่อเลี้ยงกบของเพื่อนที่พักด้วยกันนี่จ้ะ บ้านพักด้วยกันนี่ มาดูความขยันในการเขาเลี้ยงไก่เลี้ยงกบจ้ะ เผื่อถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องหน่อยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปแล้วก็ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ ขอบพระคุณเพื่อนๆ ขอบพระคุณ เพื่อนๆต่างประเทศฝั่งลาวฝั่งไทยที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ